พาเสี่ยเบียร์มาซื้อของครับ ร้านประเสริฐการช่างประโคนชัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปไหนวะ
ฮะ ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไหนคนรีวิวไปไหนวันนี้
เออ
มาไหม
ไหน อ๋อ
น้องออนหรือน้องอะไรน่ะ
น้องอ้อนหนุนให้ไปอยู่ข้างหลัง
โอ้ยไม่ไหวเลย
อ้าว โอ้เหมือนพรีเซนเตอร์เลยนี่
หมดพรีเซนเตอร์
เออโอ้ พลาดแล้วเสี่ยเบียร์นี่
นู่นให้ไปทำอยู่ข้างหลัง
ไปเสี่ยเบียร์ไปตามมันหน่อยสิไปเร็ว
นะ ผมไปตามไม่ได้เดี๋ยวผมไปบ้านเลยดีกว่า ผมรู้
เขาเขินนะเขาไม่อยากถอดแมสเลยอ่ะ
นะ
ใส่แมสตลอดเลย
โอ้ ไอ้ดมเหรอไม่ดอยเขาถอดมือเลยเขาบ่กล้าถอดเลยบัดนี้
เออ โอ้ยไม่ไหวเลยช่องสาวดำซิ่งนี่
เออ เดี๋ยวจองเฮาเดี๋ยวเขาถอดให้เขาล่ะ
บอกอยู่ว่าให้ไป
ไอติ๊บ
F ชุดมาสัก5 ชุดเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เดี๋ยวเจ๊จ่ายตังค์ให้ ขอแบบเว้าหน้าเว้าหลังหน่อย
เฮ้ย
รัดๆหน่อย แต่ใส่ทำงานได้อย่าต้องเอาเป็นกระโปรงมันยาก เราใส่แบบ
เจ๊อันนี้มีไหมเนี่ยไปเลือกเอาเลยบอก
ไปเลือกเอาเลยไป
ขึ้น
เดินไปข้างๆ
เจ๊เอานี้ด้วย
เฮ้ยไปข้างนี้ไปทางนี้เจ๊ไปชี้ไปทางนี้
สี่
ไปทางนี้เจ๊บอกไปทางนี้
เดี๋ยวผมไปตามเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมา
เออเจ๊บอกว่าไปทางนี้
ลุงผมไปไหนเนาะ
ก็ เรามาซื้อของครับร้านประเสริฐครับประเสริฐการช่างโอ้มือนี้ใส่เสื้อประเสริฐการช่างได้หรือพี่ ยินบ่
ปลาเหลาปลาเหลา
บ้าเราเหรอบ้าเหรอ
ยิง ไม่เห็นหรอ
ไปไหนเสีย โอ้ตะแกรง105ได้นี่
นู่น
เงินบ่นี่ โอ้ย เอาไปใส่
ไป
เอาเสียเบียร์
น้อง นี่หน่อยวะ
หานี่ให้หน่อย นี่หาของให้เพื่อนเนี่ย
เนี่ย
อะไร
กากบาท ถอดแมสไม่ได้หรอ
ฮะตอนนี้
เอามาทำไมถอดเลย โอ
โอ้
้
ยยังวะ
นี่อยู่ตรงนี้
เนี่ย
อยู่ตรงนี้
เอากันนู้นแล้ว
เดี๋ยวช่วยน้องเขาหา
เอาซอยกันซอยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากิน
เออมันต้องซอยกันสิแหละ
นี่ใช่ไหม
พ่อไม่มีเลยจ้ะ
จับชนกัน
เออ
จับชนกัน
เออ
จับจูบน่ะ
จะว่าหูมันสื่อกันไหม เล็กกว่า
เป็น นี่แหละ โอ้ยหล่อน้องเขามือดำ
เออโอ้ยลอยเพิ่นมือดำไหม เจเบียร์ไหม ร้านอะไรครับมีหมดนะครับคูโบต้ารถใหญ่แท็กถึก
มือดำหมดเลย
นี่ครับพวกตะกงตะแกรงร่อนมีหมดครับ โอ้ยมือดำเลยใช้บังมือบังดำมั้
ทำบาปเรา
โอ้ย
มันมีแค่นี้บอก กูลังหน่อย
โอ้ยร่างมันขาดเด้อ
นะ เดี๋ยว ไอ้ว่าแต่ว่ามัน
ไม่ได้ตรงกันเพราะเดี๋ยวไปใส่ของห้องไปได้อีกเลย
เดี๋ยวมันดี
ได้ปะ
ดูได้ บนอะไรวะบนอะไรวะ บนอย่างเดียวไม่มีเหรอ
มีอันเดียว
มันคืออยู่แต่ ไปไหนล่ะ
เออ
เออไป รู้อาย
โอ้ยเขาเวทงานโอ้ยแย่อยู่
หยอกแค่ไร
นี่ครับจะเป็นพวกตะแกรงรูนะครับตะแกรง
เป็นยื่นดำเลย
ซี่รอบนะครับของคูโบต้า105 60 68 70มีหมดนะครับ นี่เป็นถือว่าเป็นร้านใหญ่ในประโคนชัยเลยก็ว่าได้ พาซีเบียมาเซลหน่อยอู้ อัดแท็กด้วยครับ ของเพียบเลย ออเกอร์ลูกเลดก็มีครับ ได้ปะ ไม่ได้ ไม่ถอกันเหรอ อันนี้ได้อะไรอีกนี่
นี่น่าจะ L
ไป สลิงโซ่ ใบแท็ก พวกเกลียวพวกอะไรมีหมดเลยครับ โอ้ นี่ครับ
หาเขายังไง
ฮะโอ้ยอยากในเขาบานหนาวว่าเขาอีกไป
เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
เอาเสร็จหนาก่อนเอาโซ่หนายังไงเนี่ย
ขึ้นมา
<laughs> อยากกึ่งนะครับล้างเกลียวอะไรด้วยมีหมดนะครับแท่นกึ่ง นี่
นั่นแหละ750
เอาไว้ก่อน ไม่มีตังค์
เจ๊ไหนเบอร์โทรร้านอ่ะ
ตัวทำมีแต่หน้าบัตรเลย
เออเอามาเดี๋ยวผมสิ เธอพูดอะไรอยู่ใกล้อ่ะสายพานมีเบอร์ครับ
อันนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมไป <coughs> นับผมดูก่อน ในลูกปืนล่ะ
เอ้ยเอาลูกปืนให้พี่เขายัง
สี่ลูกอ่ะ
เสิร์ชกันช่างมีทั้งสาขาประโคนชัยแล้วก็
ท่อยางมีไหม
บ้านกวดก็มีครับ
พี่ฝามีไหม ไม่มีเนี่ย ไม่มี
ไม่มี
หมดลูกปืนเดี๋ยวไปเอาบ้านแม่ให้
เดี๋ยวผมไปนู่นแหละผมไปเอาท่อยางเลย
เอ้ยได้ลูกปืน
ไหนตัวอย่าง นี่มีตัวอย่าง
เฮ้ย ทำเนี่ย
นี่จะมี
ใช้ของเนี่ยเขาได้ไหมนี่
บ่มี
ไม่มี โอ้มีแต่ของดัดแปลงเนาะเฮานี่เนาะ อยู่ประโคนชัยจะมี2สาขาครับอยู่ทางนู้นเฮาต้องไปร้านพุ่นปะโอ้เฮาต้องไปร้านพุ่นครับเขามีอยู่2ร้านครับร้านนี้ไม่มีเราไปร้านนู้น เขามีอยู่2หม่องครับ นี่ครับรถเล็กรถใหญ่รับทำหมดครับ เสิร์ชการช่าง ไปเฮาขึ้นรถ สีเบียร์ยังวะ
ก็เริ่มอยากอายแล้ว
บ่หมานเลยวันนี้ มาเขาบ่เห็นหน้าซ้ำสมน้ำหน้าเนี่ย
ให้รู้ลิกเลย
ให้ลิงนะ
ไปเอาญี่ปุ่นก็มี
น้ำหุ่นเลย
ต่างกัน
เลี้ยวหลุด
50 บาท
อยู่นี่บ่มีเฮากับไปพุ่นครับเพราะว่าเขามีอยู่2ร้านในประโคนชัย แต่ของบางอย่างไปซื้ออยู่ศูนย์บ่มีไหมต้องมาซื้ออยู่นี่ไหม อุตส่าห์บอกว่ามีเบิดมีเบิด แต่ว่าก็มี2ร้านนี้เก่าแล้วครับต้องไปพุ่นละ
ร้านนี้บุ๊ร้านนี้เบิด
ร้านนี้เบิดต้องไปเอาอยู่ร้านแม่แกครับอยู่ใกล้ๆกัน อ่ะนี่ก็จะเป็นร้านเสิร์ชอีกร้านหนึ่งนะครับ ในอำเภอประโคนชัยมี2ร้านครับแล้วก็บ้านกวดมีอีก1ร้านนะครับมีอะไรแต่งพวกรถบรรทุกก็มีครับ แต่ผมไม่ได้ลงไปเด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเนาะใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับก็อะไรรถเกี่ยวรถบรรทุกนะครับก็ มีนะครับ ไม่มีร้านนู้นก็มาร้านนี้ไม่มีร้านนี้ก็ไปบ้านกวดมีครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ